เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับเกม Dark Souls สอง part ที่เก้ากันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ที่เดิม เอ่อผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็อ่ะเดินเดินไปมาก็มาเจอ เอาละครับ แล้วไอ้บอสตัวเนี้ย มันจะ มืด มากๆ เมื่อกี้ผมจำความได้แล้ว ว่ามันมืดแล้วล็อกเราจะหลุดนะฮะ เราก็เลยต้องมาทำการนี่ครับ จากนั้นเราก็มาจุดไฟ แล้วก็เล็กๆๆๆจุดให้ครบทั้งสองข้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยอะไรได้มากหรือน้อยยังไง เราก็มาลองดูกัน ไป เตรียมพร้อมครับ ดาบคู่ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ อาจจะตายก็เป็นได้ ลุยกันดีกว่าครับผม ลุย เดี๋ยวซัมมอนไซอ่ะ คัดซีนนะ อืม รุนแรง อีแมลงเข้าไปในลูกตาแล้ว เครื่องเครื่อง <laughs> สงสัยเครื่องตา สงสัยเครื่องตานะฮะ โอ้โห หยิบดาบมาแกว่ง แกว่ง อ้าว แล้วก็มืดเหมือนเดิมเนี่ยนะ เฮ้ย โอ้ย ที่จุดไว้ มันช่วยได้นิดหน่อย โอ้ย ยังโดน เดี๋ยว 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 แรง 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 นี่ บอส บอส มัน มันหลบได้วะ เอาวะ ดอกละร้อยกว่าๆ ก็พอแล้ว อย่าพุ่งนะ อย่าพุ่งนะ เรากลัวนะ อยากจะบอก กลัวมากเลยท่าจิ้มเนี่ย เฮ้ย โอ้โห สเต็ป สเต็ปเยอะ อือหือ อืม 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 เดี๋ยว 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 โอ้ย อย่าแกว่งสิจ๊ะ โอ้ มันหลบอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 มา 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 อุ้ย ไม่น่าท้ามันเลย บีบ บีบก่อนเลย ตัวนี้มันยังช้าอยู่นะฮะ เป็นตัวอื่นนี่ผมตายไปแล้วแน่นอน เฮ้ย อื้อหือ ดูมันกวาด ดูมันกวาด โอ้มีเสยด้วย โอ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งอืม มานี่มานี่มานี่
Connection lost.
มานี่มานี่อ้าว ที เอส ดังเอาเอา เป่งละเอา เมื่อกี้ขึ้นอะไรมาไม่รู้ทีเดียวจะตายเลย เอ้ยโอ้มัน แรงเกินวะ อืมแรงเหลือเกิน โอ้ยเกือบเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วตายแน่เลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เพราะว่าเราเอาแต่หนีหรือเปล่าวะ อืม อืมตายอีกแล้วต้องไปทวงวิญญาณคืนนะครับผม นี่ครับทางไปไอ้ตรงเมื่อกี้ก็นี่เลย โอ๊ยหน้าสั่น เดี๋ยวสิจ๊ะอืม เอาตายชิบหาย โอ้วิญญาณท่า ไม่น่าประมาทเลย สู้ยากมากเลยบอสตัวนี้เมื่อกี้ครับอืมโซ หมื่นหนึ่ง ตาย หมื่นหนึ่งอยู่ในนี้แล้วผมก็ไปตายข้างนอกตายตายแบบพลาดพลาดไม่น่าพลาดด้วย โอ้ยโดนอีกแล้วมาถึงก็จิ้มแล้วก็โดนเลย มันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะมันเหมือนช้าแต่มันไม่ช้า เร็วอ่ะ โอ้ยโอ้ยแล้วกวาดเนี่ยชอบจังเลยกวาดเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บ อ่ะ ผมตีเขาไม่ได้เนี่ย อืม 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 มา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 รู้รู้หลักแล้วหลบข้างๆนี่ไง อย่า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 ให้เขากวาดเอ้ย อืม หนักหนักโดนแรงสิ อืมกินกรึบกรึบกรึบ อย่าแทงเฮ้ยแทงแม่นจริงเลยนะ เอออย่ากวาดสิจ๊ะอืม โอ้แผ่นมันเป็นรอยทันทีเลย เมื่อกี้ เออยังโดนอีกเหรอเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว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 กินสิเฮ้ยยา กดให้กินยาเฮ้ยมันมีโดดโอ้ยโดดมาแล้วกวาดเดี๋ยวเดี๋ยว skill ใหม่ของเขานะฮะ ผู้ชายคนนี้ skill เยอะนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมชักไม่แน่ใจว่าจะรอดแล้วหรือเปล่า บีบก่อนเลยบีบก่อนเลย ให้ให้มันแทงมาให้มันโอ้ยเกือบตาย เอ้ยเกือบตายเกือบตาย เดี๋ยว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 ขอตั้งตัว ขอตั้งตัวขอตั้งตัว บีบบีบ เอ้ย รอดโว้ย โอ้ย ไม่รอดแล้ว เดี๋ยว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 โอ้ย แรงอีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยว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 ผมขอตั้งตัวครับ ผมขอตั้งตัวครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร น่ากลัวจัง โอ้หมื่นหนึ่ง เอาคืนกูมาซะดีๆฮะ อืม อืม หมื่นหนึ่งมึงอะ เออ ไม่เป็นไร เฮ้ย อืม จิ้มอีกแล้ว ผมเกลียดท่านี้มากเลยครับ ไอ้ท่าจิ้มของมันเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบก่อน บีบก่อน เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร ท่าน่ากลัวจัง โอ้ย จิ้มกลางอก ทำไมจิ้มบ่อยอย่างวะ ฮะ กวาดบ้างก็ได้ เฮ้ย จะตายแล้ว ตาย ตายแล้ว อุ้ย อุ้ย คิดว่าไม่น่ารอด อุ้ย โคตรดีใจ <laughs> ตายสักที สองรอบ โอ้ เป็นบุญคุณมาก สองรอบ อืม ตายแล้ว ตายแล้ว แล้วเราก็เปิดได้ ขอเปิดได้เถิด โอ้โห เมื่อกี้โซหมื่นเจ็ด เสียดาย แป๊บแป๊บ อืม แต่ไม่เป็นไรครับ เราอาจจะคุ้มค่า เดี๋ยว คลิปนี้อันตรายหรือเปล่า อ่า ไม่อันตรายนะ อลิซาเบธ มัดรูม คืออะไรอ่ะ จะ โอเค ก็กลับมาตรงมาจูล่าที่เดิมแล้ว เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม